อย่างเช่นข้อสอบเห็นปุ๊บตอบปั๊บเลย เห็นไหมฮะทันทีครับข้อสอบบอกว่าอย่างข้อนี้เห็นไหมฮะก็มีอยู่เป็นข้างล่างโจทย์สิบเอ็ดบวกสิบสองเอาสิบพจน์นะ บวกสิบสาม สิบสี่ สิบห้าบวกไปเรื่อยๆเอาสิบพจน์ จงหาคำตอบแบบตอบเลย เอาแบบตอบเลยนะฮะไม่ต้องเอานานนะฮะ <coughs> อันนี้คือตอบเลยหรือวิธีวิธีลัดนั่นเอง ทำไงนะฮะหรือไม่ยังเอาตัวที่ห้ามาครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเสร็จเราสิตัวที่ห้ารู้แล้วว่าตัวอะไร รู้ไหม รู้สิ <laughs> ตัวที่ห้าคือนับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้าเจอละเนี่ยคือตัวที่ห้าของเราดึงมาเลยครับ ก็คือดึงมาเป็น สิบห้า แล้วเติมห้าลงไป ก็ตอบหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับเรียบร้อยข้อนี้ สิบห้านี่คือดึงตัวที่ห้ามานะฮะแล้วเติมห้าทุกครั้ง ไม่เชื่อบวกกันจริงฮะ สิบเอ็ดบวกกันถึงสิบ สิบเอ็ดบวกกันถึงไอ้ตัวนี้จะเท่ากับห้าสิบห้า ก็คงจะไปคิดได้อีกข้อหนึ่ง ใช้เป็นไหมครับใช้ไม่ยากนะเห็นไหมหลักพี่บุ๋มนั้นหลากหลายจริงๆครับเอาไว้ทำข้อสอบดู อย่างเช่นข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมนะฮะ เนี่ยเด็กเด็กบางคนนี่เขามองเขาปุ๊บเขาตอบเลยนะครับ เอาสิบตัวนะสิบตัวร้อยหนึ่งถึงร้อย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 หนึ่งก็ถึงร้อยสิบ สิบตัว นะครับก็คือเอาตัวที่ห้ามาเราก็ต้องได้เป็นหนึ่ง สอง สาม ห้าเอาละตัวที่ห้ามาโพมาใส่เลยได้หนึ่งศูนย์ห้าแล้วเติมอะไรเข้าไปห้าเข้าไปตัวหนึ่งก็ได้หนึ่งพัน ห้าสิบห้าผลบวกมานะครับสิบพจน์เร็วไหมเร็วมากเลยเอาให้ดูครับอันนี้คือตัวที่ห้าเอาละคิดในใจนะต่อไป โอ้ยสองเนี่ยสองสองหนึ่งหนึ่งนี่ไม่ต้องสนใจมากนะครับสองสองหนึ่งสอง สองสองหนึ่งสาม สองสองหนึ่งสี่แล้วก็สองสองหนึ่งห้า นะครับห้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวที่ห้าคือตัวนี้เติมเข้าไปเลยครับสอง สอง หนึ่ง ห้า แล้วก็เติมห้าเข้าไป เรียบร้อยฮะใช้ได้ทุกกรณีก็ประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คือผลบวกมาเลย ต้องเฉพาะ สิบพจน์นะฮะ นะครับ น้องสามารถเอาไปประยุกต์ได้นะครับกับยี่สิบพจน์ก็ได้อย่างเช่นข้อต่อไปเนี่ยมันหนึ่งถึงเลยนะหนึ่งถึงยี่สิบ นะครับก็ ก็แบ่งเป็นสองชุดก็คือหนึ่งถึงสิบชุดหนึ่ง แล้วก็สิบเอ็ดถึง ยี่สิบชุดหนึ่งอย่างข้อนี้เป็นต้น อันนี้คือข้อที่มันหนึ่งถึงยี่สิบนะฮะ แบ่งเป็นชุดๆสามารถเอาไปประยุกต์ได้ครับกับโจทย์แนวนี้ ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก่อนนะตรงนี้ ตรงนี้ตัวที่ห้าเท่าไหร่ตัวนี้ตัวที่ห้าก็คือห้า ห้าแล้วเติมห้าบวกกับตรงนี้อันนี้ก้อนหลังนะ ก้อนหลังก็สามารถประยุกต์ได้ตัวที่ห้าของตัวนี้ก็คือเท่าไหร่ อันนี้ก้อนหลังนะครับตัวที่ห้าตัวนี้คือสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่าก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเพราะว่าเติมสิบห้าแล้วเติมห้าไปตัวหนึ่ง จริงไหมอันนี้คือชุดหลังนะครับชุดที่สีดำ อืม นะครับชุดหลังชุดที่สีดำนะครับผม ค่อยๆ apply นะครับแล้วบวกกันดู ได้เท่ากับสองร้อยสิบครับคิดสองชุด เอาทีละสิบชุดเอาทีละสิบ แล้วเติมห้าไปเหมือนกัน สองร้อยสิบสิเออ <laughs> นี่มันสี่ห้านี่ลองสองร้อยสิบนะครับเดี๋ยวมีอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวอีกสองข้อเดี๋ยวพี่หมดละ เดี๋ยวน้องลอกสี่ข้อแรกไปก่อนนะครับเป็นตัวอย่างถ้าเกิดข้อสอบมีถึงยี่สิบน้องก็ประยุกต์เอาคิดชุดนี้ก่อนนี่เป็นชุดที่หนึ่ง นี่เป็นชุดที่สอง แล้วก็เอามาประกบกันบวกกันอีกทีหนึ่งครับ นะครับค่อยๆทำไป ทำได้หมดนะครับสามารถสามารถที่จะไปประยุกต์ได้หมดกับข้อสอบชุดเดียวกัน แต่ข้อแม้นะครับคือว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยต้องห่างห่างกันหนึ่งนะ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้าไม่ได้ถึงจะมีสิบชุดสิบ สิบ สิบตัวก็ตาม ต้องห่างทีละหนึ่งครับ นะครับก็เอาไว้ดูนะครับเผื่อจะไปใช้กับข้อสอบแนวประยุกต์แบบตอบเลยเป็นต้น อ่ะตรงนี้ก่อนสี่ข้อรอบไปก่อนเชิญครับ นะครับเดี๋ยวข้างล่างๆมันจะเริ่ม apply นะประยุกต์กันไปเดี๋ยวอีกสองข้อ <coughs> คือถ้าเกิดไม่ใช่สิบพจน์ทำยังไงอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะไปประยุกต์ได้ครับกับข้อสอบบางข้อ ที่สามารถเอาไป apply ได้ นะครับอีกสองข้อครับ ก็บอกว่าลองดูโจทย์นะครับ มันมีหกข้อใช่ไหมหกข้อ ลองนับดูหนึ่ง สอง สาม สี่เหลือสองข้อก็คือถ้าเกิดหนูไปเจอสองครับ สอง สี่ หก แปด นะครับจนถึงสิบอะไรเงี้ยถึงถึงยี่สิบ อย่างนี้ใช้สูตรลัดไม่ได้ถึงจะมีสิบพจน์เพราะว่ามันห่างทีละสองไม่ได้ต้องประยุกต์ ต้องประยุกต์ครับ ต้อง apply ให้หนึ่งตรงนี้ถ้าเกิดน้องมีความสามารถในการดึงตัวเลขออกมาก็คือสองเห็นไหมครับสองดึงออกมาตรงนี้ก็คืออะไรก็คือเหลือหนึ่งดึงสองมาทุกพจน์สองเป็นตัวประกอบอยู่ ก็เหลือหนึ่งบวกสองบวกสาม บวกสี่บวกห้าจนถึงสิบเห็นไหมฮะเราก็ apply ละจบเลย ก็สอบชุดเดียวกันชุดนี้เรามีสูตรสำเร็จรูปหรือสูตรลัดนั่นเอง นะครับก็เดี๋ยวเอาสองมาก่อนนะครับก็คือได้สอง สองคือตรงนี้ ตรงนี้มาใส่ คูณกับ คูณกับอะไรตัวนี้ตัวที่ห้าคือห้าแล้วก็เอาห้าเติมก็เท่ากับหนึ่งร้อยสิบ สองคูณห้าสิบห้าเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ เป็นต้น เนี่ยประยุกต์ได้ฮะ เราสามารถ apply ได้กับข้อสอบบางข้อเหมือนกัน เอาตัวที่ห้ามานะครับ นี่คือตัวที่ห้า แล้วก็เติมห้า เราจึงเรียกหลักอันนี้ว่าหลักห้าห้า เข้าไปนะครับ ข้างหน้าเป็นตัวประกบนิดหนึ่ง นี่ก็คือเลขอะไรนะเลขคู่นั่นเอง เลขคู่ เราสามารถเอาไปประยุกต์กับเลขคี่ได้ ในข้อสอบจริง เห็นไหมฮะ แล้วก็ค่อยๆจะ apply ประยุกต์ไปทีละนิดทีละหน่อย นะฮะ <coughs> ก็คงเอาไปประยุกต์ได้นะครับข้อสอบบางประเภท อย่างข้อต่อไปเขาบอกว่า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ทำยังไง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ทำยังไงเนี่ย หนึ่ง สามอะไรนะ หนึ่ง หนึ่ง ใช่ไหม หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า จนถึงอะไรนะ สิบเก้า ใช่ไหมครับ อันนี้ก็มีสิบพจน์ลองนับดู จะทำยังไง ก็ก็ไม่ยาก เหมือนกัน ใช้เป็นเหมือนกัน เพราะว่าเลขเลขหนึ่งเนี่ยเรา apply นะ หนึ่งคืออะไร หนึ่งก็คือสองลบหนึ่ง สามก็คือ สี่ลบหนึ่ง ห้าก็คือหกลบหนึ่ง จนถึงสิบเก้าก็คือยี่สิบลบหนึ่งประยุกต์ ก็รวมรวมใหม่ก็คือเอาสองมาอยู่วงเล็บเดียวสองบวกสี่บวกหกบวกจนถึงยี่สิบ ประยุกต์ที่หนึ่งนะครับ ลบตรงนี้หนึ่ง หนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม หนึ่งจะมีทั้งหมดสิบพจน์ ก็คือลบสิบออกไปเรียบร้อย ซึ่งตรงนี้เราก็ใช้ข้างบนทำเห็นไหมข้างบนทำมาแล้วตรงนี้ ก็คือหนึ่งร้อยสิบก้อนนี้คือทำมาแล้วนะครับ มาจากตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบแล้วลบไปอีกสิบตรงนี้ เห็นไหมฮะมันสามารถเอามาประยุกต์ได้หมดนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยเป็นต้น นี่นะฮะ เราสามารถเอาตัวเลขมาประยุกต์ได้ เราเปลี่ยนเลขหนึ่งเป็นสองลบหนึ่ง เปลี่ยนเลขสามเป็นสี่ลบหนึ่ง เปลี่ยนเลขห้าเป็นหกลบหนึ่ง เปลี่ยนให้อยู่ในรูปเลขคู่ เพื่อเอาเลขคู่เนี่ยมาดึงออกแบบข้างบน แล้วก็ apply ได้ บางคนถามมาตรงนี้มาไง ตรงนี้ ตรงนี้มาจากตรงนี้นะ ดึงมาเลย อันเดียว ก็คือสองถึงยี่สิบ ดึงออกมา อย่าลืมไปลบสิบด้วยนะครับน้อง ประยุกต์ได้หมดนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะประยุกต์ได้นะฮะ กับข้อสอบแนวแบบนี้ ก็แก้ได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการ การบวกเลขสิบตัวแบบตอบเลยทุกกรณี นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ไม่ใช่สิบตัวเดี๋ยวจะมีเทคนิคให้เผื่อจะไปใช้กับรูปแบบต่อไปด้วย นะครับ <coughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็รอไว้ก่อนอีกข้อหนึ่งเข้าใจไหมฮะเข้าใจนะ นี่ข้างในตั้งใจแหลกเลยเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเขาดี ตั้งใจสุดๆตานี่ถลนออกมาข้างนอกเลยน้องนะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ตาโปนนะฮะ อ๋อเป็นปลาทองเลยนะปลาทองลืมลืมง่ายนะ เออ โหนี่ใส่ใส่หน้ากากมาเรียนด้วยนะใส่เลยครับเป็นแฟชั่นเลยหน้ากากลายเลยครับเนี่ยหมีแพนด้าด้วยเหรอโอ้โห อินเทนเนี่ย เออแต่น่ารักเนอะไอไอ ลูกของหลิงชื่ออะไรหลินปิงเหรอ อ๋อยังไม่ประกวดน่ารักนะให้ตัวเนี้ย พี่ยังชอบเลยฮะ บางทีพี่ซื้อของขวัญให้ให้หลานให้ลูกเนี่ยนะฮะพี่ยังซื้อให้พวกหมีแพนด้าให้เลยน่ารัก ไอตัวเนี้ย ตอนที่มันมีดำๆแล้วนะโอ้โหแม่มันคาบมาเนี่ยน่ารักจังเลยฮะ นะครับ เอาละ แถมให้ได้การเผื่อน้องไปใช้กับโจทย์ประเภทอื่นๆด้วย <coughs> ถ้าไม่ใช่สิบพจน์ ทำอย่างนี้นะครับ อันนี้จดไปตรงไหนก็ได้แถม นะครับพี่บุ๋มแถมให้ ถ้าไม่ใช่สิบพจน์นะฮะ ถ้าไม่ใช่สิบพจน์ สูตรนี้เป็นสูตรทั่วไปนะครับผลบวกเนี่ย จะเท่ากับเอา n n คือจำนวนพจน์หารสองแล้วก็พจน์แรก บวกพจน์หลัง ทุกครั้ง n คือจำนวนพจน์นะครับ น้องก็ดูต้องการกี่พจน์น้องก็แทนลงไป แล้วก็เอาพจน์แรกบวกพจน์หลัง อันนี้ไปเพื่อจะไปใช้ตอนที่จะ เอาไปทำข้อสอบได้นะครับเป็นสูตรลัดเหมือนกัน จริงๆมันมาจากอนุกรมของม.ปลายครับ ถ้าเกิดน้องรู้ไว้ก่อนก็ดีทำให้เราเป็นคนที่ไม่กลัวคนทำข้อสอบไปได้ชัดเจนครับ เดี๋ยวเข้าสู่มาเยอะหน่อยเออ จะได้เอาไว้เก็บไว้ดู ผลบวกผลบวกของอนุกรมที่ไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่สิบพจน์แต่ต้องเรียงทีต้องห่างทีละหนึ่งนะ ห่างทีละหนึ่ง จริงๆไม่ต้องห่างทีละหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดห่างทีเท่าไหร่เกิดน้องรู้จำนวนพจน์รู้พจน์แรกรู้พจน์หลังก็ทำได้หมด n นี่คือจำนวนพจน์ต้องการยี่สิบพจน์รู้ตัวแรกรู้ตัวหลังลองไล่เอาก็ได้ครับเราสามารถผ่านผลบวกได้ทุกกรณี สามารถเอาไปใช้กับ สิบพจน์ก็ได้ นะครับเอาเก็บไว้ดูนะครับเผื่อไปใช้กับกรณีอื่นๆได้ด้วยครับจะได้ไม่งงแต่ว่าถ้าเกิดสิบพจน์ใช้หลักห้า ห้า จะได้แก้ได้นะครับพอเข้าใจไหมเข้าใจนะครับเทคนิคนี้ก็ขออนุญาตผ่านไปอีกเทคนิคหนึ่ง
เห็นไหมล่ะครับน้องๆว่าเรื่องยากๆมันก็กลายเป็นเรื่องง่าย ถ้าน้องมาที่สถาบัน High Speed Math Center กับสถาบันที่มีชื่อเสียงเรื่องของการกวดวิชาอันดับ top five ของเมืองไทย วันนี้น้องๆก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอในขณะนี้ หรือว่า High Speed ใกล้บ้านน้องๆ กว่า ยี่สิบ สาขาทั่วประเทศ วันนี้พี่ตาตั้มและ High Speed Math Center รวมไปถึงครูพี่บุ๋มอาจารย์โชพัฒน์อัจฉริยกุลต้องขอลาน้องๆไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปไม่ลับช็อตเด็ดในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ